นี่เราลูกค้ามาจากห้วยงูท่าแก้ว
ป้าเอามา
ได้ครับพวกอะไรเครื่องผมก็ไม่มีน้อยไม่ค่อยเยอะครับ
พี่ดูในตั้งแต่ในเพจแล้วก็เลยบอกลุงแต่รุ่นนั้นน่ะ
อ๋อ <laughs> ได้ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวดูของแถมให้หน่อย ลูกค้ามาจาก
จะไปข้างหลังมองไม่ไปเลย
เอาฝ้าย
มองไม่เห็นเด็กเลย
แถมของแถมให้ลูกค้าหน่อยครับ นี่ประมาณนี้
ก็มีใครเป็นผี
ไปให้ลูกค้า
ได้หนูแถมสติ๊กเกอร์หนูก่อน
อืม อืม
ก็แต่คุณต้องไปสั่งเอาเหรอ
นี่ น่ารัก
ฟินเหรอครับ ผมสั่งไปแล้วว่าจะเข้าอีกประมาณสักน่าจะ3 อาทิตย์ประมาณนั้นครับ
อืม
นั่นนะถ้ารอได้ก็รอ
แล้วมันจะลงจะผ่านไหมเนี่ย
เพราะตอนนี้จะมียามาฮ่าเข้าแล้วก็ RC อ่ะพวกสแมัชยามาฮ่ากับสแมัชเข้า
แต่มันยังยามาฮ่า
ยามาฮ่าฟินใช่ครับใช่ครับ
แต่มันต้องเป็นรุ่นนะ
สามอย่างใช่ปะ
ใช่ครับ
นี่วันนี้ลูกค้าได้เสื้อลูกนะคะ แล้วก็ชุดประกินชุดใหญ่ เดี๋ยววันนี้แถมสติกเกอร์ให้ลูกค้าแล้วก็พวงกุญแจ
อืมแล้วก็หัวใจนะครับแถมเลยชมเลย
นี่
ได้มา
ครับ
จ๋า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 อยู่นี้
อ่า โอเคไปให้ปูเขียนนิดนึงนะครับ